ได้ปลาแล้วนี่นะ โอ้ผลได้ปลาแล้วได้นี่เด้ อันนี้เป็นด่างที่สองนะ ด่างที่สองแล้วป้อสองตัวเลย ยามมองแล้วตอนนี้นี่ ดำดำปลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ยามต่อเนื่องต่อเนื่อง ผลงานปลาคืนนี้แหละพี่น้องนี่
มีแต่
กำลังสิกินข้าวหอบสองมานี่
มีแต่ปลานิล
นี่ปอทุน้องชิด
ปลา
ฝนตกน่าจะอยู่บ่ได้เลยล่ะเพราะว่าภาวัดนี่มันเอาบ่อยู่เลยนี่หนึ่งโมงสามสิบหกนาทีเลย
ได้อยากกิน
ย้ายไปเลยย้ายที่พักเลย ขี่เรือตอนกลางคืนตอนหนึ่งโมงนะตอนนี้นะ ในเที่ยงหน้าเที่ยงให้ หลบฝนแน่บ้านนี้ <laughs> โอ้คักเนาะเจ้าเนาะ
สองโตอยู่นำกันเลย
โตนี่
อืม สุดแล้วเนาะ
ไป ได้อยู่ได้ชิดใช่ปลาที่
นี่
อ๋อหลายหนึ่งชิดเนาะ
พอกิน
อ๋อ
ขายเลยนะ
มาแล้ว ก็ถือว่าได้ปลาอยู่นะ ปลานี่เป็นอันนี้เป็นมองด่างหนึ่งนะที่ยามตอนนี้นะ แต่ว่าเห็นปลาอยู่เห็นปลาถึกอยู่ประมาณมองด่างหนึ่งมองน้อยมองปู
มีปลาการเราหมดนะ
ได้ปลาสูตรนี่ประมาณสิบสิบกว่าโตนี่แหละ
ไปก่อน
มองยังมีหลายด่างเดี๋ยวตอนกลางคืนจะได้เลาะยามมองแล้วก็จีหาการหาดำต่างๆนะ สำหรับคืนนี้มีหลายอย่างกิจกรรมที่ ถ่ายหลายอย่างอะไรมื้อนี้ถ่ายรุ่นวินาทีต่อเนื่อง เออชอบเฮ้ย นี่ นี่แหละปลา ปลามัน ขึ้นมาได้ฝนตกเลยพี่น้องนี่ มองมองน้อยแหละถือปลาก็น้อยขันมองใหญ่นะถือปลาใหญ่แต่ส่วนลายปลานี่ปลาปลาสูตรนี่มีลาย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 แนวนะ ไซโลก็มีเลยเขตนี้เลย ไซโลก็มีอ่ะสิเด้อ ใส่ในหม้อเลย
นี่มาค่ะมาแกง
แกงเฮา อืม อืม ไปเอาไปล้างมานี่ ทำอาหารมานี่ ป่ายังเป็นนะสิเด้อระวังนะล่ะ มันโดดกับคืน ป่ายังเป็น สิได้ทำอาหารบัดนี้ สิได้ทำอาหาร
ขาตาตายตายเลย
เจ้าเจ้าแกงเป็นบ่สิ
เป็น
เป็นเนาะ
คลิปก่อนก็แกล้งเป็น
เกินเนาะบามันบาดอ่ะนะ
ปะวะ
มันบาดบ่ยามันเอาเลยซ้ำนี่บ่เป็นหยัง แต่ก็ได้รับ
นี่เนี่ย
และสิได้อ่าแกงปลาได้ทำอาหาร จากกินข้าวหลังจากที่กินข้าวไปแล้วก็จะได้ออกเดินทางก็คือหาปลาต่อเนื่อง อันนี้เป็นฮอดที่พัก ทีมงานมาครบแล้วบัดนี้ ไฟก็ลุกแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ตอนนี้มาฮอดที่พักแล้วก็แปลงที่พักต่อได้นี่ได้ก็คือที่เฮาสร้างนะมันบ่คัก มันน่าจะบ่กันน้ำมันแหละจะได้แปลงต่อเลยบัดนี้ แปลงมางออกแล้วมาแปลงต่อนี่นี่ฟังนี่ มางออกแล้วแปลงต่อเพราะว่าคันฝนตกนี่บ่ได้เฉลี่ยเฮ็ดเมื่อกี้น่ะสูงเด้เฮ็ดมันสูงหลังคายังก็สูงเกิน มันน่าจะรับบ่ได้นั่นแหละจะได้ทาง สร้างที่พักต่อ ตัดให้สั้นก็เก่ายันฝนตก ตั้งฝนล้างปลา คือกำลังหาอุปกรณ์มุงบัดนี้ น้องสิทธิ์กำลังแกงปลาบัดนี้
พอดีนะไอซ์ลีนะ
อืม
ครบแล้วเครื่อง เครื่องบริมีลาย
ตัดไม้
เลยเราไม่ได้ใช้เลยเด้อ
อืม ไป
โอ้สู้อยู่บางอะไรนะ สู้อยู่นะ
เพิ่มน้ำมาสิ
อืม
โอ้
เป็นหนึ่งสองร้อยสามร้อย ทางจิตได้
ดังเต้
ห่างไม่ดังสิ เจนจือ chưa chưa chén chữ nữa đây.
สุกแล้วปลาบันนี้นี่ปลาแกงนะนี่เด้อท่านผู้ชม สุกแล้วบันนี้มากินกินอยู่นี่เลยนะกินแบบ บนี้มีรูล่ายังไม่ได้ปูยังไม่ได้กินแบบนี้เลย เครื่องข้อง
คือหลบหนึ่งพี่น้องเนาะ
หมดเวลากินข้าวแล้วบัดนี้ ปลาแกงก็สุกแล้ว เอาบัดนี้จะได้กินข้าว
เอาแบบนี้เลย
กินข้าวแล้วแล้วจังจะได้ออกหาปลาเวลาวินาทีต่อเนื่อง นี่
chưa tạo tay kịp chị đen <laughs> Là phải học chưa tạo tay kịp chị ôi dùng là tay kịp
อืม ปลาสุกแล้วบัดนี้กินแล้วบัดนี้ได้
Cửa cái chẳng không nhận Cửa phải đẹp.
กำลังกินในบัดนี้ โอเซอร์นี่ ครับหิวกว่า
คุณชัดอกเลย คุณก็เจียง
Tít ở này mà nó có tên là gì.
บัดนี้ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็จะไปได้บัดนี้เลย ไปหาปลาต่อก็คืออัน ไปเลาะไซมองอีกด่างหนึ่งแล้วก็จะกลับมานี่หาการก็คือหาดำกลับมาเลยได้บัดนี้ได้บัดนี้
Thếนั่นเลยมองกันแล้วกันมา
อยู่อยู่อยู่เหืออยู่เหือไปพุทธไปพุทธเออไปเลยไปเลยบัดนี้ ไปหาอันการ เลาะดำเลย อย่ามอง ตอนนี้นี่ค่ำเลยแต่ยังอาจจะมีแสงอยู่เพราะว่า มืดแล้วหลังจากที่ชิดมากเอ้ยชนะนี่กินตะกี้ให้กำมานำมันระปีแล้ว
ไม่ตะกี้ไม่ตะตีเย็นให้ด้วย
ตอนนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำก็ฮอดขั้นตอนใส่มองอีกด้างหนึ่งเลย หลังจากที่ใส่มองแล้วก็จังจังน้อยก็จะได้ย่ามแล้วก็ตอนนี้นี่แล้วยายมองด้างนี้แล้วก็จะได้ดำปลาเลย
โอ้ยมาเออหมอ
ดำปลานี่สลีน่าจะนี่แหละการใส่มองวิธีหาอยู่หากินใส่มองตอนกลางคืน ใหญ่มองหรือใส่มองตอนกลางคืนนะประมาณนี้แหละตอนนี้เวลาน่าจะอยู่ใน เจ็ดโมง เจ็ดโมง
ตาม
หอยเซรีเขตนี้มีลายเด้ มีลายเขตนี้ ลงดำเลยมานี่
ปันปนินเลย
น้องซิด ผู้ก่อนนะเป็นพ่อเล่านะพ่อน้องซิด
เย้ยเก้าเงี้ยก็
ไปได้ปะซิด
ไม่ก็เลย
ได้ป้าแล้ว ได้เลย ปลาบู ตัวนี้เป็นปลาบู
ปาบู
อืม ได้ปลาแล้วนี่นะ ปลานิล ปลาปองดีเลย
เอาที่ช่อง
นี่ผูก ตัวที่สองตัวนี้ปลาบูนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ปีก้ายปีชื่นนี่สองสามปีล่างนะโอ้ย มีลายเด้ อันนี้บ่ได้ใหญ่แล้ว พ่อเพิ่นไอคนหนึ่งเพิ่นหาปลานี่นะเออเจ้าก็ยิงปลาคือกันเนาะ โอ้นี่บืนยิงปลาเพิ่น ใช้ปลาเพิ่นได้นี่นี่นี่โอ้เพิ่นมานหอยปลา โอ้เพิ่นได้ได้ปลานิลได้ทีเด้ โอ้ใหญ่เนาะ ได้บ่หกโลบ่นี่บ่
เบอร์สิบเด้
เพิ่นมาหาปลาคือกันพอเพิ่นในระหว่างนี่แหละนี่สองลำเลยเหือน้องชิดได้ปลาแล้วนี่ปลายังนี่น้องชิดเอามาเลยโอ้เพิ่นได้ปลาแล้วได้นี่เด้ โอ้
เธอมากาเลย
มานปลาแล้วปลานิล น่าสิเด้ง กวาดกวาดเออ ปล่อยเลยอืม ได้แล้ว ปลานิล
นี่ตัวหน่อย
ตัวน้อยลูกมันบ่ ปลานิลปลานิล
จางยาว จางก็ สิบพันสามพันก็
หูว่าทากันเราลูก
กันแล้ว
เรา
พอน้องชิดหญิงดำแต่ปลายังเห็นน้องปลาสูตร
อืม
เพิ่นเห็นปลาสูตรได้เมื่อกี้เลย หมดอยู่บนป่าพุ่มไม้อันนี้นะ น้องเพิ่นจะดำลงเข้าไปไหนเลย ส่วนพ่อเพิ่นก็ไปอีกทางหนึ่งดำแยกแยกแยกทางกันเลย เพราะว่าพื้นที่น้ำนี่มันจะกว้างนะคือชลีกับโมคนหนึ่งนี่ก็พายเรือขี่เรือไปนี่ นี่เพิ่นพายเรืออยู่ทางหลังนะ ขี่เรือไป และน้องชิดกับพ่อเล่านะดำ ดำอยู่ในพื้นที่นี่ป่า
ก็หน้าเพลงเริ่มสะสาง
ผลงานป่าบัดนี้
เน่าตะโก
มันลำไปเจ้ามือ
ยามมองตอนหนึ่ง
รา ยากีลำมาก็เลียให้เฮ็ดนาเด้อกินแล้วกินแค่
โอ้เลย ก็ถือว่าได้เห็นป่าแล้วก็ได้เห็นป่าที่ผลงานมื้อนี้ดู
เดินบาบลัน
นี่แหละ นี่
อาครับ
ยามมองแล้วตอนนี้นี่
เลยเลย
หอดเวลายามมองแล้วพวกเราดำปลาก็ถือว่าขึ้นแล้วได้นี่อุปกรณ์เราขึ้นมาแล้ว
เจ้า
อันนี้เป็นปลาที่ได้ ยามมองและปลาตัวน้อยนี่
ไป
นี่นี่ถือแล้วมองนะ
ไปตลอด
นี่แหละการยามมองกลางคืนหรือ หาปลาหากินในแบบนี้นะก็คือ วิถีชีวิตอีกจุดหนึ่งพี่น้องหาปลาก็เพื่อดำรงชีวิต เอาปลาเอาอาหารไปกินสู่ขอบสู่ครัวก็คืออยู่บ้าน มื้ออื่นนี่น่าจะได้เมื่อได้เพราะว่าใส่มองแบบนี้มันมีหลายด่างนะมองนะ มองมองหลายด่างแล้วพวกเราก็ต้องได้ ได้นอนเผามอง เนาะ ต้องได้ยามมื้ออื่นเช้า น่าจะประมาณนั้นพี่น้อง แต่จังได้ก็พยายามถ่ายทำต่อเนื่องนะเฉลี่ยสำหรับคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ บรรยากาศตอนกลางคืนอีกคลิปหนึ่ง อย่ามอง ตอนนี้เวลาน่าจะ แปดโมงหรือเก้าโมงนี่แหละ
ตรงนี้ก็คิดประคือ
ดำดำปลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงอยู่นะ
เบื่อเนี่ยตั้งแต่สุย
เริ่มได้ลายแล้วบัดนี้ ปลาก็เป็นปลาแบบนี้แหละนี่ เออ อยากปิดมองอยู่เฉลี่ยก็ปิดยาก
ซื้อกากี่
เพราะว่ามือหนึงก็จับกองแล้วมือหนึงมันก็
สูดสูด บุลาวะ
ปลาที่ถือมองในส่วนลายในปลาแบบนี้ได้ นี่ปลาแบบนี้แหละนี่
ปลา
ปลาสูดคือเอิ้นว่าปลาสูดนี่นะ หรือพี่ๆฝั่งไทยน่าจะเรียกว่าปลากระสูบบางจุดนะ ปลากระสูบ มองน้อยมันก็ถือตัวน้อยถ้าว่ามองด่างใหญ่มันก็ถือตัวใหญ่สำหรับปลานี่นะ นี่ มันไปเรื่อยๆบัดนี้ อย่ามองตอนกลางคืน มื้ออื่นเช้านี่ด่างนี่นะก็สิได้ยามอีกจุดเก่านี่แหละนี่มื้ออื่นเช้านะ ลักษณะ
แตงกี้งาแล้วอ่ะ
ผลงานปลาคืนนี้แหละพี่น้องนี่ ฮอดบ่อนจอดเรือแล้วบัดนี้ อืม
โอ้โดนชอบ
ฮอดบ่อนจอดเรือเออ
อะไร
ผลงานปลาโอ้น้องซิด สิเอาปลาเฮาขังไว้ใช้ โอ้คันมีแยงเนาะนี่คักเนาะ
โอ้ไล่เลยเนี่ยปลาเฮาเนาะ
ขังไว้ในแยงมันเป็นเลยนี่ ปกติปลายังเป็นหมด
นี่ให้รออากาให้
ปนินตัวยิงเมื่อกี้นี่ ปลาบู
<laughs> มาแล้วบัดนี้เอ้าจอดเรือแล้วฮอดบ่อนจอดฮอดที่พัก
ลา
ฮอดเข้ม บรรยากาศตอนกลางคืนไฟก็ลุกลุกตลอดนะไฟนี่ก็
มองกี่วะกา ฮะมองกี่วะ
ตอนนี้ ปีอ่าจีห้อย ปีงปลา หลังจากที่ขึ้นมาจาก อ่าดำปลายามมองนี่แหละผลงานห้อยห้อยนี่ก็ได้ลายอยู่เลย จะเป็นห้อยซูรี่อันนี้นะ และแกงนี่ได้บัดนี้แกงปลาอีกฝั่งนี้ตักอยู่นี่ <laughs> กำลังสิกินข้าวหอบสองบัดนี้
มีแต่ปลา มีแต่ปลานิล
ปลานิลนะสิน้องชิดปิ่งปลานิลปลานิลน้องเพิ่นแหละใดน้องเพิ่นหมดได้
อืม
อืมนี่ปอโถน้องชิด
อากา
อ่ะอัน
โทโทมูลาเดอ
ไหนอากาเจาะไหนก็เลย กินข้าวอีกรอบสองตอนกลางคืนได้
เอาไว้ไว้
ตอนนี้นี่น่าจะสิบโมงกว่าเลยแหละประมาณนั้นแหละ เพราะว่าดึกแล้ว
นั่นในท้องในท้องไหน
เชื่อเลยกินอ่ะ
ท้องไหน ท้องไหนท้องไหนท้องไหนเด้อ
น่าน่าจะ
อยู่ท้องไหน
นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศกินข้าวป่ากินเคินว่ากินข้าวป่า บรรยากาศ สุกแล้วบัดนี้ ปลาสุกแล้ว
เอาไกลใช่ไหม
พอเวลากินข้าวแล้วบัดนี้
นี่
กินข้าวรอบสองตอนกลางคืน
นี่ ตัวชิบ กลาง
หลังจากที่กินแล้วก็จะได้ดำเนินการบางทีก็จะได้พักหน่อยนึงแล้วก็จะเลาะยามมองนะบัดนี้เด้ <laughs> หลายอย่างเด้ อืม นี่แหละอาหารตอนกลางคืน ปลาแกงข้าววันนี้ข้าวเหนียวอัน อืม แจ่ววันนี้
คิดมันจาทากา
อืม
กูไง
กินปลานะครับทุกคน
ปลาปิ้ง รสชาติก็คือแบบ โอเคนะ
เอาให้เป็น
แซ่บไหมสิ
แซ่บแกงเองแซ่บเอง
อืม แกงเองแซ่บเองเนาะ ปลาปิ้ง เอา บัดนี้
กินก่อน
อนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเราจังจะได้ถ่ายทำวินาทีต่อเนื่องก็คือยังจะมีหลายหลายบอนที่อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นต่อเนื่องนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตอน วินาทีกินข้าว หลังจากที่กินข้าวเลยสลีก็สิปาดออกอันขี้ปลานี่ยันปลาเน่าดิมืออื่นดิ บ่ได้ถืออุปกรณ์ยังมาเลย ก็เลยต้องล้างในแบบนี้แหละ มีแต่ปลาสูตรเด้มีแต่ปลาสูตรนี่ฝั่งนี้ปลาอัน ห้อย ห้อยฝั่งฝุ่นอันนี้ปลาสูตรหมดนี่ ไดไล่นี่ปลาแบบนี้แหละ ถือมอง อันนี้นี่ช่องด่างสามด่างได้มองได้ สามด่างนี่นะมองใหญ่ยังบ่ได้ถือมองใหญ่กันถือนี่น่าจะถือปลาใหญ่ถ้าเบิ้งมืออื่นเช้าพี่น้อง ตอนนี้นี่หลังจากที่ล้างปลาก็จะได้รับนอนใช่ไหม ถ้าเบิ้งอีกตอนเช้าจะได้ยามตอนเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องคลิปนี้ เอา
เมียเทปเรื่องปอเนีย
เอือบเอือบเกลือไว้ตอนนี้
เบอร์เตอร์สัมปีย เนียบาร์ลัน
ยันปลาเน่านี่มือ
ปเนียมาน้ำ ด้วยทีมบัตร ไม่
ตอนนี้ ตอนหนึ่งโมงนะ ตื่นฝน ฝนตกตอนนี้นะ ฝนตกน่าจะอยู่อะไรเลยล่ะเพราะว่าภาวัดนี่มันเอาไปอยู่เลยนี่ เวลาตอนนี้ นี่ หนึ่งโมงสามสิบหกนาทีแหละ หนึ่งโมงสามสิบหกนาที ฝนมานะก็คือตกตอนนี้นะ โอ้ย นี่ ฝนตกแล้วบัดนี้ ที่อยู่กันจังไดบัดนี้นี่ เออ นี่ เปียกหมดบัดนี้ เครื่องคอง นี่ มุงแบบนี้บ่อยู่ดอกนี่ <laughs> นี่เงาแล้วบัดนี้ มันเปียกหมดละพื้นนี่มันบ่มีบนอันนั้นเลย นี่ โอ้ นี่แป้งก็แป้งบ่ได้แล้วบัดนี้ ฝนมาแล้ว
ได้อยากกิน เป็น
ไปบัดนี้ ย้ายไปเลยย้ายที่พักเลย
Sa đỡ lên sọt sờ.
ฝนมาเลย ฝนมาแล้วอยู่บ่ได้แล้วบัดนี้ไปก่อน สะออกน้ำแต่เหือกัน
Ra đây lên.
ฝนมาแล้ว พากันไปหลบฝนก่อนไปหาหลบบอนเที่ยงเขา ไปหาพักบอนเที่ยงเขาก่อน เฮ้ย
Kia ân con nào kia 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 nó có ra có phải
ไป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 บัดนี้ น่าน่าสิ
kia có gì
มาคนนี้เนี่ยจัดการเลย
เปียบเลย ไปเลย
อันนั้น ฝนมาแล้วย้ายที่พักก่อน ขี่เรือตอนกลางคืนตอนหนึ่งโมงนะตอนนี้นะ จากสามสิบนาทีน่าจะสี่สิบห้าสิบเข้าสองโมงเลย
นาวนาวนาว
ขับเรือไปบอนนั่น ไปหาลบบอลมีเที่ยงมีอันนั้นของคน
จะล่วงเลย
เดี๋ยวลวงเลยเย้ยเลี้ยงเลยคุมเย้ย มาฮอด บอนจอดเรือเลย นี่ จอดเรือจักไว้พุ่นเลย ฝนมาเลย
ช่วยเลย
หาบอลลบฝนก่อนวันนี้มาเที่ยง
เบเชียบช่วยเลย
ได้เที่ยงหน้าเที่ยงให้ ตุพวะตุพวะช่วยตุตุพวะพวะเตอเจอ ลบฝนแน่บ้านนี้ โอ้ที่พักของเพิ่น <laughs> โอ้คักเนาะเจ้าเนาะ
ที่พักที่อยู่โอ้ยเสีย
โอ
เรียบร้อย้เนาะ
บ่อนนอนเพิ่นนี่ <laughs> โอเคมีรถมีหยังเนี่ย
ฮะ น่าไก เมีย
อืมนี่ฮอดที่พักแล้วบัดนี้
แต่ไม่ ฮะ
ตอนนี้มาฮอดเที่ยงพ่อเฒ่าเพิ่นนี่
เรื่องอย่างฟัน
นี่ แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ฝั่งนี้
มันเป็นชาย
ขอพัก หน่อยหนึ่งก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวแล้ว
น่าจะแจ้งพุ่นแหละเพราะว่าบ่มีบ่อนหลบพ้นเลย
ยกที่ไปเจอแล่ให้มันมันมา
ฝนฝนมา นี่
เต็มกันแล้วก็ยังขาย
นั่งพิงไฟอยู่นี่นะ
แค่คิด
อืมพวกหมู่กับพวกอูทั้งนั้นแหละอันนี้เป็นบ่อนนอนของเพิ่นนะ นี่
เด็กน้องได้
ใช่
ตาย
ใช่ ใช่
หลบฝนก่อนบัดนี้ถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าพี่น้องจะได้เลาะยามมองฝนนี่ยังตกอยู่ตอนนี้
โอ้ทำไมเอออันนั้นน่ะจะมีประธาน
สลีก็ผูกเปอยู่ในนี่แหละผูกบ่อู
เรียกแรงเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็จะได้เลาะยามมองเพราะว่า ยังอีกหลายชั่วโมงนะตอนนี้น่าจะสองโมง
ได้ได้ได้
น่าจะสองโมงแล้วตอนนี้ เอาพี่น้องขอพักผ่อนก่อน ยังจะได้ถ่ายทำตอนเช้า